เสือถ้าเป็นแบบนั้น
เออ
เอ้ยเนาะ
แม่เสือขาวก็มาช่วยโอ้โห
อุ้ยจักจูบพริกลอยขา
ลูกอะไรลูกเจมิงเหรอ เจมิงที่ซ่อมพัดลมไง
พนักงานล้างตะไคร้พนักงานหั่นตะไคร้พนักงานตำ
เหมือนไหม
อยากกินเมี่ยงขนุนเพื่อนๆดูก่อนอันนี้นะ ดูท่าทางมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนี้มันใหญ่แล้วมันแก่แล้ว เนี่ยมันห่างมันห่างอันนี้ไม่ห่าง ดูก่อน จะเป็นยังไง มารอลุ้นกัน ห้ามแก่เด้อสั่งไว้ห้ามแก่ ห้ามแก่ <laughs> อยากกินเมี่ยง ห้ามแก่ จะแก่หรือเปล่านะ แก่ก็เอาไปแกงเลยละ แก่ก็แกงเลย อ่อนกินเมี่ยงแก่แกง เอา <laughs> โอ้ย ไม่มีเมล็ดเลยเพื่อนๆเฮ้ยมันอ่อนเฮ้ยไม่ใช่หรอก มันลีบ เดี๋ยวผ่าก่อนผ่าดูก่อน กินอะไรดีล่ะแบบนี้ เอา มันลีบมันไม่มีอะไรเลย มันแก่แล้วแหละ อะไรอ่ะมีแบบนี้ด้วย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นขนุนแบบนี้ <laughs> โอ๊ย อะไรอ่ะ กินเมี่ยงได้อยู่เอาไปกินเมี่ยงดีกว่าไม่มีเมล็ดก็กินแบบนี้แหละ เร็วไปเร็วไปเร็ว ไปหาตัดตะไคร้มาตำโอ้ยชมอุ้ยอยากกินเนาะแกงบะหมี่ดูชะอมมันขึ้นอ่ะ
ไหน
มันหาบะหมี่ไม่มีตีล่ะ นี่ ชะอมฝนตกวันเดียวชะอมขึ้นละ <laughs> ไปตัดตะไคร้มากินเมี่ยงบักมี่ตะไคร้ตัดเป็นเปล่า ตัดเป็นหรือเปล่า ตัดมา เยอะๆโอ้ยหักเอาก็ได้นั่นน่ะ
ส่งสาสวีเพื่อน
เขินไหมล่ะไม่เห็นจะเขินเลย ส่งกระใสเขินเขิน
อันไหนบ้านพี่ตังไทยรู้ไหม
นะ
อันไหนดูไหมบ้านพี่ตัง
นู่นบ้านพี่เทงไทยนู่น
ไม่ใช่นี่
เอาเหรอ
นอพี่ตังไทยนอบ้านพี่ตังไทยอยู่นี่นอ
แตงไทย เอา แตงไทยจะได้กินหรือเปล่าเนาะแตงไทย ช่วยกันช่วยกัน
ดีจ้า
มาละจ้ามาละจ้า
ตัดตะไคร้กันนะจ๊ะ
โอ้ตัดตะไคร้ไปกินเมี่ยงกันนะจ๊ะ
ถ้าใครไม่ช่วยกันไม่งั้นโดนจ้ะ
แล้วไม่มองกล้องเลยจ้าหันตูดให้กล้องได้ยังไงคะ เอ้ย ต้องหันหน้าให้กล้องสิเขาถึงจะรู้ว่าใครใครลูกของใคร ลูกของแม่ฝน แล้วน้องบิงไปไหน
น้องบิงอยู่บ้าน
น้องบิงอยู่บ้านหลับเหรอ น้องบิงหลับ
ไม่ อยู่บ้านไอ
อยู่บ้าน ได้เยอะหรือยังคะ
เยอะแล้วค่ะ
พอละมั้งคะ
ไปดูเขาจับไปดูเขาคัดแมงสิ
พอไป ใครเอาไป
คัดแมง
พอละไป ไหนคะ
ไปกันค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะไปตำเมียงค่ะ
ไปตำเมี่ยงกันเลยค่ะ
หรือว่าเราจะไปดูเขาคัดแมงก่อน
วันนี้ คลิปน้องไบร์ทจะไป
พากันไปเก็บตะไคร้เก็บ
ไปกินซิ
ทำไมถึงนะ
ใครจะห้ามล่ะมะละกอไม่มีใครกิน
ล้างก่อนนะจ๊ะ
ไปล้างที่นู่นค่ะไปล้างที่นู่นค่ะ ไอ้สา ล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วล่ะคะ
ล้างเสร็จแล้วค่ะ
เสือทำเป็นแบบกัน
แม่เสือขาวก็มาช่วยโอ้โห
อุ้ยจักจุก ลูกอะไรลูกเจมิงเหรอ เจมิงที่ซ่อมพัดลมไง
พนักงานล้างตะไคร้พนักงานหั่นตะไคร้พนักงานตำ พนักงานควบคุมแค่ตูด
เจมิงซ่อมรถ
เจมิงเจมิง
ซ่อมจักรยาน
เจมิงซ่อมพัดลมแคทซ่อม
ซ่อมจักรยาน
เจแค ทซ่อมจักรยานนะคะแค่ตูดทำไมเปียกเยี่ยวแตกเพราะว่า
ไม่ใช่หนูไปขี้มา หนูไปขี้มาล้างตูดมันก็เปียกเลย
ตูดอะไร
มันซึมออก
อันนี้พนักงานนะอันนี้พนักงานหั่นอันนี้พนักงานตำ
แก ไอ้ซอยแค่นี้
อยากถ่ายคลิป โอ้มีปะมีปะมีปะ
จักรยานค่ะ
พลอย
มีปะ
พลอยพลอย
ด้วย
อ่อนเต็นบ้านเฮา
โอ้ กัดเชิงมาเลย
เย็นเต็นบ้านเฮา
จะมาหาเซ่
โอ้ยเป็นตาแซบแถววะ
เดี๋ยวเรากินกันเย็นๆลูก
ใครไม่ได้กินจะเสียใจได้นี่ ใส่ตะไคร้ใส่พริก ใส่ปลาร้าใส่ผงนัว ใส่มะขามเปียก แค่นี้แหละ เขาบอกว่าเอาข่าใส่ด้วยมันจะอร่อยกว่า แต่เราไปหาข่าที่ไหนแล้วเรา
ต้นขานี่ไงพี่ป่าน
เอาต้นมันเหรอ
ได้
เอามาใส่ลองไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่า
อย่างนั้นไหมล่ะ
เอาไว้วันหลัง หรือว่าไง
เดี๋ยวมันก็ต้องตามพร้อมตะไคร้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เรียนนี่นะเสีย
ไปเปิ้งไหมทุเรียน
เออตะเมอ
บ่ายสองแล้วยังบ่ายสองเลิก
ใบซองแล้วนี่
หมดแล้ว เก็บแล้ว